หัวหน้าหม่มีอะไรจะพูดก็พูดมาเถอะเข้าไปนะกินแตงโมเสร็จก่อนอย่าเพิ่งกังวลไปบอกข้ามาก่อนว่าทําไมเจ้าถึงไม่ยอมเข้าร่วมกับพวกปีศาจแฝดทัพทั้งสาม,น,มนิยมจานวนแล้วและพวกเราทหารชั้นผู้น้อยรู้ว่าจะอยู่รอดได้ด้วยการยอมจานวนเท่านั้นแต่ถึงแม้ปีศาจจะแข็งแกร่งขนาดไหนพวกเราก็ไม่ยอมลับแม้จะปาะประโยชน์แต่จะต้องมีมนุษย์ที่ยืนหยัดต่อสู้กับปีศาจอยู่เสมอมันเป็นสัญญาณ มนุษย์จะต่อต้านความเมื่อเสมอพวกเราฐานชั้นผู้น้อยทําอะไรไม่ได้แล้วนอกจากเสียสละตัวเองข้ายังต้องบอกกับมนุษย์ภายนอกของอาณาจักรทะเลซายว่าพวกเราไม่เคยยอมแพ้ต่อการต่อสู้นี้ตอนนี้ฐานที่มีความกล้าที่สามารถต่อต้านปีศาจนั้นมีค่ามากยิ่งนักและนิสัยของพวกเจ้าแบบนี้ปกติแล้วจะไม่ยอมรับข้าให้เป็นหัวหน้าชั่วเขาอาหมูฐานเช่นเจ้ามีคุณสมบัติที่จะรับผิดชอบเป็นอย่างมากนี่คือของเจ้าป้ายแม่ทัพใหญ่ นี่คือป้ายคำสั่งของแม่ทัพใหญ่จึงสีแม่ทัพทั้งสามตายแล้วงั้นเหรอท่านได้สังหารคนทรยศทั้งสามคนนี้แล้วงั้นเหรอหลังจากที่แม่ทัพทั้งสามยอมจมนนต่อปีศาสตร์พวกเราทานของอาณาจักรทะเลทรายก็เกลียดชังพวกเขาจนสุดหัวใจและยังละอายกับพวกเขาสามคนนี้เป็นอย่างมาก พวกเราสาบานว่าผู้ที่สามารถฆ่าพวกเขาได้เพื่อกองทัพของอาณาจักรทะเลทรายและล้างความอับอายของกองทัพพวกเรายินดีที่จะจงรักภักดีตลอดไปอาแฮมไม่ใช่ข้าที่เป็นคนฆ่าแต่เป็นสิทธิ์ของข้าซูซูที่ได้ฆ่าพวกเขาระหว่างทําการฝึกข้าจะซื่อสัตย์และจงรักภักดีต่อผู้มีพระคุณตลอดไปไม่จําเป็นต้องพูดคาใหญ่โตขนาดนั้นหรอกสองสามวันมานี้ข้าได้อ่านหนังสือดึกเกินไปตอนนี้ข้ารู้สึกง่วงมากข้าขอเวลาหลับสักครู่รออีกสักพัก ดูเหมือนว่าลูกศิษย์ของผู้มีพระคุณจะได้ฆ่าสามแม่ทัพผู้ยิ่งใหญ่และได้ถูกขังในคุกนี้แสดงว่าผู้มีพระคุณจะต้องได้รับความทุกข์ทรมานมากแน่และเขาไม่มีพลังปานเลยศิละปะการต่อสู้ของเขาคงจะถูกทำลายไปอย่างน้อย90%อร์ซไม่ว่าจะเป็นอย่างไรเราจะต้องสาบานว่าจะปกป้องผู้มีพระคุณในเรือนจำแห่งนี้พวกเจ้าเตรียมตัวดูแลชีวิตสุดท้ายของผู้มีพระคุณในคุกและปฏิบัติตามคำสั่งของเขาทั้งหมด พี่ใหญ่ถึงข้าจะไม่มีประสบการณ์แต่ข้าก็จะพยายามให้ดีที่สุดเพื่อให้ผู้มีพระคุณมีช่วงเวลาที่ดีและพึงพอใจฮ่อห่อลำดับที่สองของปีศาจเวทมุนมายะมนุษย์ทุกคนในคุกแห่งนี้จะเป็นอาหารของท่านได้โปรดอย่เกรงใจเลยมนุษย์เป็นอาหารที่อร่อยที่สุดจริงๆเมื่อข้าอิ่มแล้วข้าจะมอบพลังของปีศาโบลอนให้แก่เจ้าและทำให้เจ้าแข็งแร่งเล่ากับแม่ทัพผู้ยิ่งใหญ่สามคนนั้นท่านลาช้าโปรดเพลิดเพลิน ได้เลยไม่มีปัญหาข้าหิวมากคืนนี้ข้าจะกินทุกคนในคุกแห่งนี้ช่วยข้าด้วยข้ายังไม่อยากตายอาร์กอยากกินข้าเลยข้ายังไม่อาบน้ำมาสี่วันแล้วปีศาจตัวนั้นกำลังจะสังหารหมูพวกเจ้ารีบไปนำผู้มีพระคุณไปซ่อนไว้ในทางลับที่พวกเรายังทำไม่เสร็จและคนอื่นๆไปปกป้องน้องรองรีบเร็วเข้าคาานเหล่านี้แข็งแกร่งแลนะน่าอร่อยจริงๆ พวกเจ้ากำลังซ่อนอะไรอยู่หรือจะเป็นอาหารที่อร่อยที่สุดเจ้าปีศาจสกปกมองมาทางนี้สิมาลองชิมกําปั้นของคุณปู่คนนี้ก่อนวิญญาณไล้หายไปในพริบตาผู้มีพระคุณตื่นแล้วงั้นหรอตะกี้เป็นฝีมือของเขาสินะเจ้าคือต้นตอที่ทำให้แม่ทัพทั้งสามทรยศต่อมนุษย์และอาณาจักเจ้าคงจะเป็นผู้บงการเบื้องหลังการไล่ลาต้าพิงสินะ เฮเจ้าต้องการพลังของปีศาจบราณด้วยใช่ไหมถ้าเจ้าสามารถป้องกันพลังวิญญาณที่ชั่วร้ายของข้าได้เจ้าจะกลายเป็นทาสมนุษย์ที่ดีกว่าแม่ทัพทั้งสามอย่างแน่นอนเพียงแค่เจ้าคุกเข่าและสาบานว่าจะจงรักภักดีต่อปีศาจบราณและทรยศต่อมนุษย์และข้าจะทําให้เจ้าแข็งแร่งขึ้นเจ้าคิดจะโบกมือแทนการคุกเข่างั้นหรอคาตอบจะถูกเปิดเผยเองในไม่ช้า ท่านเซียนได้โปรดยกโทษให้กับข้าด้วยข้าถูกปีศาจต,ตัวนั้นบีบบังคับถ้าข้าไม่ทําตามข้าก็จะต้องตายมันเป็นวิธีการเดียวพวกเจ้าทุกคนเป็นอิสระแล้วป่าประโยชน์ทั่วไปเยียนราชาคนใหม่ของอาณาจักรทะเลทรายได้เข้าร่วมกับพวกปีศาจไปแล้วและทะเลทรายแห่งนี้ก็ไม่มีที่สําหรับพวกเราเรื่องนี้มันง่ายมากก็แค่เปลี่ยนร้าชาองค์ใหม่ ทักษะหมอผีระดับกลางขาลว่าหน่อยท่านโคงกระดูกอันเดดเลเวลหนึ่งร้อยแม็กข้าบอกเจ้าว่าตราบใดที่เจ้าทำสิ่งหนึ่งให้เสร็จเพื่อข้าข้าก็จะไม่เพียงขึ้นตำแหน่งหัวหน้า<ต><ง>คู่ให้กับเจ้าแต่ข้ายังจะให้ของขวัญที่ยอดเยี่ยมแก่เจ้าด้วยอ๋อผู้มีระคคนปวดมอบหมายงานใหม่ข้าถึงใจข้าลุยน้ำลุยไฟข้าก็จะทำโดยไม่ลังเลอะไรเลย คำสัญญาก็คือคำสัญญาเจ้าจงนาโครงกระดูกนี้ไปที่พระราชวังของอาณาจักรทะเลทรายในตอนนี้ภารกิจของเจ้าก็เสร็จสิ้นแล้วและส่วนที่เหลือจะถูกส่งต่อเองมันจะเกิดการนองเลือดหลังพระราชวังและการสังหารราชาองค์ใหม่หลับซาบพวกเรามาถึงแล้วความอยู่รอดของทะเลทรายทั้งหมดขึ้นอยู่กับเจ้าแล้ว Why I won't give up, still gonna fight until I've won. They say I'm way too obsessed, and I've got nothing left, and I'm not quite there yet. But those words they'll regret, cause I've got something left, and I'm not giving in. I will not let them win, I won't stop till the end, no.